สวัสดีค่ะ วันนี้เอิร์ธก็จะมา แพ็คต้นไม้นะคะ แพ็คยังไงนะคะ ที่เราจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย ปลอดภัยไปถึงมือลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ วันนี้เอิร์ธก็จะมา บอกเทคนิคง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราอยากจะส่งต้นไม้นะคะ เราจะต้องส่งโดยการ ใส่ตะกร้าค่ะ ซึ่งทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะเอ๊ะ ใส่ในตะกร้าเนี่ยจะต้องใส่ยังไงใช่ไหมคะ เราต้องวัดขนาดของต้นไม้ของเราก่อนค่ะว่า เขามีความกว้างความสูงเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องไปวัดกับตะกร้านะคะ ว่าเราจะต้องซื้อตะกร้าในขนาดใหญ่มากแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเอิร์ธขอตัวไปซื้อตะกร้ามาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมา แพ็คให้ดูกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย ค่ะหลังจากที่เอิร์ธได้ไปซื้อตะกร้ามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูในราคาที่ เขาเรียกว่า ให้มันพอสมควรที่เราได้เก็บค่าส่งของลูกค้ามานะคะ คือเอิร์ธเนี่ยจะเก็บค่าส่งลูกค้าในราคา 150 บาท เราก็ต้องบวกปริมาณของในเรื่องของตะกร้า รวมไปถึงค่าขนส่ง EMS ทางไปรษณีย์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะทางไปรษณีย์เขามีส่วนลดนะคะ ให้กับต้นไม้ ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ราคา100กว่าบาท แต่นี้เขา ลดให้เหลือ 85 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอิร์ธเนี่ยจะแพ็คต้นไม้อะไรบ้าง นี่นะคะเอิร์ธก็จะ แพ็คน้องเสน่ห์จันทร์นะคะ อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงโบหลานั่นเอง เพราะใบเขาจะใหญ่มากเห็นไหมคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ลูกค้าซื้อน้องไปในราคา 200 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำโบราณ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรที่ต้องเป็นสีดำเนาะ เขาจะมีลายริ้วๆแบบนี้ แต่เหมือนอยู่ กลางแดดมากเกินไปสีเขาก็เลยออกเป็นสีเขียวๆเนาะ เขาจะเป็นลายนี้ ส่วนอันนี้ก็จะออกดำๆเขียวๆเข้มๆหน่อย อันนี้ก็จะออก อ่อนนิดนึง ซึ่งในลักษณะการแพ็คนะคะ อันดับแรกเลย เราจะต้องดูนะคะ ว่า ดินเขาเนี่ยมีมากมีน้อยเท่าไหร่ อันนี้เอิร์ธก็จะใส่ โฟมเสร็จแล้วก็ จะอัด ด้วยบับเบิ้ลนะคะ แล้วเดี๋ยวเอิร์ธก็จะ ทำการใช้เทปกาวนะคะซีลแปะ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 ให้มันแน่น นะคะ เดี๋ยวเอิร์ธจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน
ค่ะและนี่ก็คือภาพที่เอิร์ธได้ใช้สกอตเทปนะคะ แปะซีลเพื่อให้ต้นไม้มันแน่นนะคะ
ต่อมานะคะ เอิร์ธก็จะทำการ ใช้นะคะ เจ้าเชือกฟางเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหม เป็นเชือกฟางเรามัดมุมตรงตูดนะคะ เป็นสี่มุม เพราะว่าตรงด้านเนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้เชือกฟางเนี่ย ยึดกับตะกร้าที่เราซื้อมานั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเอิร์ธก็จะ ถ่ายรูปนะคะ โชว์ไว้ให้ดูว่าเป็นในลักษณะไหน อ่ะ อันนี้ก็ ทำการมัดเจ้าเขาเพราะว่า ถ้าเราไม่มัดเนี่ยมันจะบานออกข้างๆ คือถ้าตะกร้าเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะทรงที่บานตรง หัวหรือตรง ด้านบนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เจ้าใบน้องเนี่ย ถ้าเวลา ขนส่ง ถ้าเกิดเขาดูแลให้เราไม่ดีพอใบมันก็จะหักหรือขาดฉีกขาดได้นะคะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอิร์ธก็จะทำการ ใส่บับเบิ้ลให้มันเต็มตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็จะใช้เทปใสนะคะ แปะ เหมือนกับเมื่อกี้เลย ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นน้องเล็กนี้คือ เสน่ห์จันทร์เขียว อันนี้แถมไปให้ลูกค้านะคะ เจ้าน้องเสน่ห์จันทร์แดงโบราณเนี่ย ลูกค้าซื้อไปในราคา 150 บาท ค่าส่งก็ 150 ซึ่งค่าส่งเนี่ย เท่ากับค่าตัวน้องเลยนะคะ แต่ลูกค้าก็ต้องยอมค่ะ <laughs> เพราะว่า ลูกค้าไม่ได้มาเอาเองอะเนาะ ก็ต้องเสียค่าส่งนิดนึง ราคาก็ ค่อนข้างที่จะเท่ากับราคาต้นไม้เลยค่ะ ค่าส่ง แต่รับรองค่ะ เราแพ็คให้อย่างดีแน่นอน อันนี้แถมต้นเล็กไปให้ด้วยนะคะ ของเราก็จะใส่ เหมือนกัน ใช้เชือกฟางเนี่ยมัดตรงตูดกระถาง มัดให้หนาแน่น 4 มุมเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมายึดกับตะกร้าเหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะว่า ขั้นตอนอื่นๆจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเอิร์ธมาถ่ายให้ดูนะคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เอิร์ธก็ได้บอกทุกๆคนแล้ว ก็คือใช้สกอตเทปเนี่ยแปะทับเจ้าตัว bubble ให้ติดกับกระถางเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้นะคะ ดินด้านในเนี่ยเล็ดลอดออกมาได้ค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าเอิร์ธเนี่ยใช้สกอตเทปเนี่ยแปะ ทุกด้านทุกมุมไม่มีช่องว่างเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ การแพ็คสินค้าเนี่ยเราต้องมีความ รอบคอบให้มากๆ เพราะว่าถ้าสินค้าเราเนี่ยไปถึงมือลูกค้าแล้วเสียหายเนี่ยทางไปรษณีย์ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยใช้สกอตเทปแปะให้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำกระถางเนี่ยลงมาใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ โดยเราต้องดูเชือกให้มันอยู่ในลักษณะที่สามารถเนี่ยเล็ดลอดออกจาก ช่องว่างของตะกร้าได้ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะก็อาจจะลำบากนิดนึงนะสำหรับ ใครที่มีตัวช่วยก็สามารถใช้ได้เลยอย่างเอิร์ธเนี่ยใช้เหมือนเจ้าเหล็กงัดเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีตะขอนะคะ เพื่อที่จะให้มันลอดเข้าไปในตะกร้าที่เป็นรูเล็กๆได้ แล้วก็ไปดึงเชือกออกมาค่ะ หลังจากดึงเชือกออกมาให้ครบทุกมุมทุกด้านแล้วนะคะ เอิร์ธก็จะใช้เจ้าปลายเชือกเนี่ยค่ะ มัด ให้แน่น มัดให้รู้สึกว่า เจ้าตัวกระถางกับตะกร้าเนี่ยติดกันแน่นมากพอที่ตัวกระถางจะไม่ล้มได้ค่ะ ซึ่งการมัดเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะคะ เราต้องมัดให้เจ้าปมเชือกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ลื่นหรือหลุดออกมาได้ ไม่งั้นนะคะ ต้นไม้เราก็จะเสียหายได้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทุกด้านค่ะ ค่ะเมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตะกร้าที่เราได้ซื้อมานะคะ อีกลูกนึงเนี่ย นำมา ประกบครอบเอาไว้เพื่อไม่ให้ใบที่เขายื่นออกมาเนี่ย ไปสัมผัส ด้านนอกหรือสิ่งของต่างๆที่ขนส่งเขาอาจจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ย เกิดความเสียหายได้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้เชือกฟางเนี่ยนะคะมัด ตะกร้าเข้าหากันเพื่อไม่ให้เจ้าตะกร้าเนี่ย เขาเปิดหรืออ้าออกได้นะคะ ก็ทำให้ครบทั้ง4มุมเลย หรือใครจะมากกว่านี้ก็ได้ เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจกับสินค้าของเราค่ะ ค่ะเมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ทำหูหิ้วด้านบนตะกร้านะคะ ซึ่งเอิร์ธก็ใช้เชือกฟางเหมือนเดิมค่ะทำให้เป็นหูเพื่อให้ พนักงานขนส่งเนี่ยเขาได้หยิบตะกร้าของเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ และต่อไปนะคะ เอิร์ธก็ใช้สกอตเทปนะคะ พันรอบๆตะกร้าที่ มีใบออกมา มันสามารถที่จะมีปลายใบเล็ดลอดออกมาจากตรงช่องของตะกร้าได้ เอิร์ธก็ใช้สกอตเทปเนี่ยปิดเพื่อความแน่นหนาค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือการแปะที่อยู่ผู้รับแล้วก็ผู้ส่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเอิร์ธก็ใช้วิธีการปริ้นใส่กระดาษ A4 นะคะ แล้วก็นำมาแปะตรงตะกร้าด้านบนเลยค่ะ รวมไปถึงนะคะ เอิร์ธก็จะปริ้นคำว่า กรุณา อย่าโยน ด้านในมีต้นไม้ด้วยค่ะ นี่ก็คือผลงานนะคะ จัดส่งเรียบร้อยค่ะ